โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jurassic Kingdom ของค่าย พี จี นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนจะเริ่มเกมนั้นผมก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง sub ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็ถือทุนมาที่ ห้าพัน นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่ม bet ที่ ยี่สิบ นะครับผม เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้จะมาดีหรือเปล่านะครับผม เกมนี้นี่ช่วงนี้ก็ตึงๆหน่อยนะครับผมเลยไม่ค่อยมีใครหยิบมารีวิวสักนิดเลยนะ ผมไม่เห็นนานมากเลยนะครับเกมนี้ ส่วนใหญ่มีแต่คนเอาเกมใหม่ๆนะครับผมซึ่งผมเล่นไม่เคยได้นะครับ <laughs> ผมเลยมาลองเล่นพวกเกมเก่าๆดูนะครับผม เผื่อมันจะมาดีกว่าเกมใหม่ๆนะเออ มาดูกันครับ bet ยี่สิบ เดี๋ยวเผื่อแบบจังหวะที่เดือดๆเดี๋ยวผมจะขออัพเป็น สี่สิบ นะครับผม หาทุนสักนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ scatter นะครับผมต้องเข้า สี่ ตัวขึ้นไปนะครับผมถึงจะเข้าสู่ฟีเจอร์ free spin นะครับผมสำหรับเกม Jurassic Kingdom นะครับ แล้วก็เป็นอีกหลายๆเกมนะครับที่ต้องใช้ สี่ ตัวนะครับ เพื่อที่จะเข้าฟีเจอร์ free spin นะครับผม คิว โอ้โห คิวมาครับ แต่คนละช่องนะครับผม ยังไงต่อครับ เออ สิบว่ายังไง สิบมาไหม ไม่มานะครับผม หก เอาละครับ โอ้โห ไอ้ตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะเกมนี้ แต่ผมชอบนะครับผม เวลาแบบเข้า free spin นะครับ มันจะมีคูณไหลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อสัญลักษณ์ scatter เข้าก็จะบวก free spin เข้าไปอีก สัญลักษณ์ละหนึ่ง spin นะครับผม แต่ว่าที่ไม่ชอบก็คือตรงที่คูณไปแบบสมมุติว่าเรา combo ไปไกลๆแล้วอ่ะ เออ แต่พอจบ combo นั้นใช่ป่ะ มันจะรีกลับมาที่เดิมครับ ก็คือสมมุติว่าเรามาได้ถึงคูณสามอย่างเงี้ย แล้วเราแบบพอถึงจังหวะคูณสามปุ๊บ แล้วเราไปแบบไหลอ่ะ ไหลไปถึงคูณยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอจบสปินนั้นมันก็จะกลับมาที่คูณสี่ <laughs> เนี่ยผมไม่ชอบตรงนี้แหละ แต่ว่าถ้าเผื่อมันเข้าคือมันเข้าดีมากนะเกมนี้ แต่ตอนนี้คือแบบยังไม่ไปไหนนะครับ <laughs> ยังอนอัวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน อยู่นะครับ ไหลๆโชว์ดู ผมละจำชื่อ ตัวไดโนเสาร์ไม่ได้แล้วนะเออแต่เมื่อก่อนนี่ตอนเด็กๆนี่ผมชอบมากเลยจำได้ทุกตัวครับผมว่าตัวไหนชื่ออะไรนะครับแต่ทุกวันนี้นี่คือแบบ ลืมไปหมดแล้วว่าตัวไหนคืออะไรจำได้แต่ ทีเล็กครับผม แล้วก็ ไอ้ สามเขาครับไทย อะไรวะ <laughs> ไทรเซราทอปเออ จำได้แค่นี้ครับ <laughs> นอกนั้นลืมหมดแล้ว นิ่งกิ๊บครับผม โอ้โห นกโดโดนกโดโด เอา มาสิสักตัวสิ ไม่มานะครับผม ต้องครบสี่ตัวนะครับถึงจะเข้าฟีเจอร์นะ เอมาดู เอไหลไปโอ้ย เปลี่ยนเป็น K เถอะ โอ้โหเป็น Q นะครับผม K ขอ K เถอะวะโอ้โหขอยาวมาซะงั้น ยาวเฟื่อยเลย A ช่องแรก A โอ้นกโดโดมา A เถอะโอ้ย K ไหลอยู่ A เถอะวะ โอ้โห จะ A ก็ไม่ A นะ นี่เป็นไงล่ะ A มันมาตอนนี้ไง ไปต่อครับ J ไหลครับแบบนี้ Q ไปอีกครับสิบไหลต่อครับ ไปยาวๆไหลไปยาวๆโอ้โห หนึ่งร้อยสิบสี่บาทครับผมยังอนอัวอยู่ที่ สี่พัน ห้าพัน นะครับยังไม่ไปไหนนะครับผม อืม โอ้โห เจไว้ไง โอ้โหเป็นนกโดโดนะครับผม นกมา เออ ไปต่อครับผมจังหวะนี้เจไหลครับ เออเคเถอะวะ เคสวยงามครับผม สมพรปากจริงๆ ไปต่อไหลไปสิ เออไหลยาวๆไหลยาวๆโอ้โห สามร้อยนะ มาผมลองซื้อดูดีกว่านะมันไหลดีขนาดนี้ สวยงามครับผมห้าตัวมีตัวที่หกไม่เอ่ย ตัวที่หกมาครับ เรามาดูกันดีกว่ากับการซื้อครั้งนี้นะครับผมซื้อไปพันห้าเลยนะ มา จะดีเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะ อ่านี่ครับผม ถ้าสัญลักษณ์ scatter เข้ามาก็จะบวก spin นะครับ แล้วดูตัวคูณนะครับถ้าเผื่อมันไหลนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวคูณ เออ เคมาดู สวยงามครับ ไหลไปสี่ครับเจ็ดร้อยครับผมไปอีกนกโดโด เออเจไหลต่อเคไว้ไง เออขอ A A A โอ้ย โอ้โห พันหกครับจังหวะนี้ นี่อยู่คูณแปดนะดูนะดูมันจะน่าเห็นไหมมันกลับไป <laughs> เนี่ยผมไม่ชอบตรงนี้แหละ ไป โอ้โห ไหลยาวๆไหลยาวๆนกโดโดโอ้ยเนาะ เอาละโว้ยเอาละโว้ย มันนิ่งละโว้ยไหลทิ้งไหลขว้างซะเหลือเกิน เออ ได้กำไรจากการซื้อมาแค่สามร้อยกว่าเองไง โอ้โห น้ำตาจะไหล มาดู เออ ไหลโอ้โห บวกไป คูณสิบสี่แล้วนะเว้ยเฮ้ย ไปดูไปดูไปดูไหลดู เออ ไหลอีกไหมไหลไหมโอ้ไม่ไหลนะ สุดท้ายโอ้โห ซื้อพันห้าได้กำไรมาห้าร้อย น้ำตาจะไหล มาผมขอเบ็ดสี่สิบเลยแล้วกันนะ ไป ขอสักนิดๆหน่อยๆเถอะวะ ขอกำไรจากเดิมสักสองสามพันได้ไหมเอา ให้ไหม โห มา สักตัวเถอะ โอ้ยไม่น่าเบรกก่อนเลยโถโอ้โหแม่งเลย เบรกแตกซะงั้นโถย เอ อื้อหือ นิ่งสนิท นิ่งสนิท เออ คิวมา โอ้โห ไหลไปดิ ไม่ไหลอีกแล้ววะ ยังไง โอ้ เฮ้ย อย่าบอกนะ เอาถ้า ถ้าสี่พันแล้วไม่ได้ผมก็ ถอนเลย พอแล้ว เอาแค่นั้นแหละ เมื่อเช้านี้เล่นทิ้งไว้นะ มา สักตัวเถอะวะ ลงมาดู โอ้ย เจตัวง่ายๆก็ไม่มาให้เนาะ เจนี่เนาะ เมื่อเช้าผมเล่นทิ้งไว้นะ ถ้าสี่พันแล้วไม่ได้ก็พอเลย ถอนเลย ก็อย่างน้อยก็ได้กำไรของวันนี้ก็สามพัน <laughs> เพราะเมื่อเช้าผมเติมไปพันหนึ่งนะ เออ ไหลไป เออ ไหลไป สวย เจ เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไปดู เออ ไหลไปอีก ไหลไปอีก โอ้โห กลับมาที่ห้าพัน อ้วนอัวอยู่แค่นี้แหละ เอาวันนี้ เออ ไหลไป สวย เป็นอะไรเอ่ย เป็นเคนะ นิ่งเลย เออ ยาวๆไปดู สวยงาม นกโดโด โอ้โห ไม่ใช่นกโดโดนะครับผม ไป เทอร์โบไป เออ เจ เอา นกมา โอ้ เออ ไหลไป เออ เคไหลต่อครับแบบนี้ สวยงามครับ จังหวะนี้พันห้าสวย ไปอีกดิ เออ นกโดโดไหลต่อครับ ไป ไหลไปอีก ไหลไปอีก เออ สิบมา สิบ สวยงามครับผม โอเค นะ ผมพอแค่นี้แหละ <laughs> พอแค่นี้แหละ เอากำไรสัก โอ้ ตึงตึงตึง ตึงจริงๆเกมนี้ โอเคครับผมก็ ก่อนจะจากกันไปนั้นก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า